สวัสดีฮะทุกคนพบกับช่อง Waddow Sloth อีกเช่นเคยฮะวู้ฮู้ตอนนี้ผมจนมากเลยฮะทุกคนโอ้มีไข่สองฟองนี่มันทำอะไร อ๋อ มันเป็นแบบ crafting ฮะ ผมก็จะเอาสอง
ชื่อ map ชื่อ Crafting Pet นะครับ
ใบนี้มาผสมแล้ว วู้ได้ไข่มรกต มันดูเป็นไข่หรือไก่กันแน่นะฮะทุกคน ผมงงไปหมดแล้ว
ต้องคอมเมนต์ต้องคอมเมนต์
โอ้ใครรู้บ้างช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะฮะ โอ้ผมคอมเมนต์บ่อยมากเลย โอเค ผมจะได้เปิดคอมเมนต์เมื่อไหร่เนี่ยทุกคน
ฉันก็ไม่รู้สิ
แล้วผมก็จะได้ไข่มรกตมาสองอันฮะ แล้วก็กลายเป็นลูกไก่ตาแป๋วฮะอู้หู โอ้ อย่างนี้ มันต้องฟาร์มกี่ชั่วโมงกันเนี่ยทุกคน ทุกคนฮะผมขอเวลาอีก3
3 ปีเหรอ
ไม่ใช่ฮะพี่ชาย
3 ปีเหรอ
สามชาติตั้งหากพี่ชายฮะผมฟาร์มเสร็จแล้วฮะ โอ้คนตัดต่อนี่ดีจริงๆตัดต่อให้ไม่งั้นคลิปคง ยาวประมาณ3ชาติ3ภพนะฮะ โอเคฮะ โอ้ ผมทำอะไร โอ้ ผมได้ลูกไก่ทองคำมาฮะ แต่ว่าผมลืมบอกทุกคน ผมได้ลูกไก่ทองคำมา นี่ลูกไก่ทองคำ ลูกไก่ตาแป๋วด้วยนะคะเป็นตาแป๋วไม่ใช่แบบเป็นลูกแบบไม่มีตาแบบนั้น แบบตาแป๋วฮะทุกคนมัน กดได้ด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้ว่ามันกดได้ ไหนผมลองกดดูหน่อยสิ มันกดได้ไหมเอา กดได้ไหมเอากดไม่ได้เฉยเอา
เอ้ยดูโรงงานข้างๆสิคนแบบมีผึ้งด้วยนะเขามีผึ้งปีศาจอะเป้าหมายของพวกเราวันนี้ก็ต้องเป็นผึ้งปีศาจแน่นอน
ใช่ฮะพี่ชาย วันนี้ผมเอา นี่ฮะเอา ผมได้ลูกไก่ตาแป๋วมาอีกหนึ่งตัว แล้วผมก็จะได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ ต่อไปต้องเป็นลูกไก่มรกตแน่ๆเลย นี่ผมรู้สึกว่าตอนแรกมันตัวไม่เท่ากันอู้ตัวใหญ่กว่าตัวผมอีกอะทุกคน โอ้ผมได้อะไรเบสอะไรก็ไม่รู้ฮะ ไม่ต้องไปสนใจหรอกฮะ เอ้ามันได้ Robux ไหมเนี่ย <laughs> นี่คือกล่องทองฮะ โอ้อะไรกันเนี่ย มันมาเป็นบล็อกๆเลยอะทุกคน เมื่อไหร่ผมจะถึงผึ้งเนี่ยผึ้งปีศาจอะทุกคนผมอยากได้ผึ้งปีศาจ
ทุกคนฮะอย่าไปคาดหวังอะไรกับตัวสล็อตสองนะฮะเขาทำไม่ได้หรอก
นี่ฮะผมอยากได้ผึ้งปีศาจอะ
โอ้ยนายอีกนานเลยกว่าจะได้อ่ะนายไม่มีวันได้หรอก
พี่ชายอ่ะพี่ชายมันต้องได้สิฮะเพื่อคนดูทุกคนผมต้องทำให้ได้ฮ่าฮ่าผมหล่อเท่ผมเป็นพระเอกหนังโอเค เอาผมพูดโอเคกี่รอบแล้วเนี่ยทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะผมคอมเมนต์มา2รอบแล้วเนี่ย โอ้ อันนี้ผมได้ลูกไก่ทองคำ <laughs> แล้วผมก็จะได้ลูกไก่ตาเป๋วแล้วก็เอาลูกไก่ทองคำมาผสมกันแล้วพวกเราจะได้แบบตัวเหมือนตัวลูกไก่มรกตโอ้มันกดได้ด้วยเหรอผมเพิ่งรู้มันกดยังไงนี่ได้เป็นตัวกระต่ายทุกคนมันไม่ใช่ผึ้งหรอผมเสียใจ
บอกแล้วอย่าไปคาดหวังอะไรกับโจสสองเขาไม่ได้หรอก
เฮ้ย พี่ชายใครกระซิบมาเมื่อกี้เว้ยพี่ชายฮะว่าแต่ เมื่อไหร่พวกเราจะได้กันนี้ โอ้ ผมได้กระต่ายมันกดได้เท่าไหร่เนี่ย12 เหรียญเฮ้ยทำไมมันไม่เท่ากันกับ43ล่ะโอเคฮะ โอเค ผม จะอัปเกรด อันนี้คืออะไรอะทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ พูดหลายรอบมากเลยอะ ว่าแต่ อันนี้คืออะไรกันนี้อ๋อได้8ตัวเลขที่ผมเลย ลูกที่ เลขที่ในโรงเรียนอนุบาลสล็อตน้อยฮะ โอ้เราได้เฮ้ยกระต่ายสวยอะทุกคนผมดีใจผมดีใจผมดีใจ เฮ้ยกระต่ายอมยิ้มผมขอกินอมยิ้มหน่อยผมหิวผมหิวพี่ชายฮะว่าแต่พวกเราจะได้ตัวอะไรกันเองไหมเนี่ยได้ตัวใหม่เมื่อไหร่พวกเราจะได้ตัวผึ้งอ่ะผมอยากได้ตัวผึ้งเลย
เฮ้ยขอกินบ้างสิ โอ้ย ไปกินขนมในตู้เย็นดีกว่า ยำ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 
โอ้ โอ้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 ทุกคนฮะเมื่อกี้เสียงใครกินน่ะทุกคนเอ้ยพี่ชายแน่เลยเสียงกินแตงโมเนี่ยอ๋อผมได้ กระต่ายตัวใหม่ด้วยทุกคนมันกดได้เท่าไหร่อ่ะผมอยากรู้มันกดได้ไหมตัวนี้น่าจะกดไม่ได้ฮะ ผมได้กระต่ายมาอีกตัวผมไปอัปเกรดดีกว่าเฮ้อ โอ้ผมได้ไก่มรกตมาแล้วผมก็จะเอามาผสมกัน เฮ้ยผมง่วง อยู่พี่ชายฮะ ทำไมพี่ชายแอบกินแตงโมในช่องผมโอ้ยทำให้คนดูหิวเลยเนี่ยไปกินอะไรในตู้เย็นเนี่ยพี่ชายตู้เย็นเราก็เหลือแค่แตงโมประมาณ500 ล้านลูกเองนะคะพี่ชาย
โอ้ก็นิดเดียวเองนะโอ้ กินสัก10 ล้าน ลูกยังไม่เป็นไรเลยเฮ้ย
ทุกคนฮะผมได้กระต่ายที่มีชีวิตแล้วว้าว
The bubbies how is so so
เว้ย
จะดัน เออ เออ เออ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  ผมก็จะเอามาผสมกัน เออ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 
ทุกคนฮะ ผม ได้ กระต่ายตาแป๋วมาสองตัวมาดูกันหนึ่งสองเอา เอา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 หนึ่งสองสามสวดยอดไปเลยฮะมันเหมือนไข่ใบนั้นเลยอะไข่ใบนั้นอะที่มันเป็นอะไรอะอะไรอะอาลีบาบาไข่ใบนี้แหละทุกคน เนี่ยเขาถืออมยิ้มเอากระเด็นไปนู่นเลยเขาถืออมยิ้มแบบนี้แล้วไข่มันไม่แตกก่อนเนี้ย โอ้สุดยอดเลยฮะกระต่ายไข่กระต่ายมีหูโผล่ด้วยเหรอทุกคน
ทุกคนฮะว่าแต่ผมจะ นี่ไงผมได้ไข่ใบแบบนี้แล้วผมจะเอาไปผสมกันเฮ้อเฮ้อเฮ้อ นี่ฮะผมได้
มาดูกันเลยวู
เอ้ย้เสียงอะไรอะเจ้าซอสองฉันแกะพัสดุก่อนนะ
ว้าวขอเวลาอีก 3 ชาติฮะทุกคน
เนี่ยของเพียบเลยอะอุ้ย
ว้าว
แกะก่อนนะ
พี่ชายไม่รอผมเลยเนี่ยผมนั่งแคสเกมอยู่พี่ชายก็เจอกล่องพัสดุสวยๆเพียบเลยทุกคน
มีไอโฟนด้วย น้ำมันของปลอมนี่นะ อ๋อ ใช้คัตเตอร์มันแครอทห้ามนูเทลล่าเพียบพี่ชายนั่นมาจากคัตเตอร์ไปแกะกันนะฮะ
โอ้ยขอเวลาอีก 3 ชาติมาจากช่องว่าดาวสล็อตเลยเนาะว่าแต่ผมพูด3ชาติกี่ครั้งแล้วนะในคลิปไปดูกันเลย โอ้มันกดได้ผมเพิ่งรู้ ใช่มันกดได้ โอ้ทุกคนฮะผมกดรัวๆเลยสิครับ ไม่ต้องรออะไร พี่ชายอ่ะแกะกล่องพัสดุไม่รอผมเลยเนี่ยผมแกะมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนผมได้ตอนที่ผมแกะพี่ชายก็ไม่ชวนผมเลยแล้วตอนที่ผมแกะเนี่ยโอ้โห ได้แต่ของอะไรก็ไม่รู้ปลำปลาสระปิโทสระปิเธอมากเลยทุกคนก็คือมันแบบ เออก็บาบีก็แบบบางทีจากเจ้ว่าดาวเขาก็ให้อะไรมาก็ไม่รู้อ่ะทุกคน โอเคค่ะมาเข้าเรื่องกันต่อ เอา ที่ผ่านมาพวกเรายังไม่ได้เข้าเรื่องกันเลยนะเนี่ยทุกคนก็คือนี่ผมได้ผึ้งพี่ชายฮะใครบอกอย่าไปคาดหวังนี่ผมได้ผึ้งแบบโรงงานนั้นแล้วนะเนี่ยอีกนิดเดียวก็จะถึงผึ้งปีศาจแล้วด้วยพี่ชายอ่ะโอ้พี่ชายอ่ะเอาอะไรมาไม่คาดหวังเนี่ยพี่ชาย เนี่ย นี่ อีกนิดเดียวเท่านั้นทุกคนผมคนพักขอพักหายใจแป๊บ ทุกคนฮะตอนนี้ EP เท่าไหร่อ่ะทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกด้วยได้ไหมอ่ะผมช่วย โอ้ เดี๋ยวผมจีว่าดาวคงเลื่อนดูเอาเองก็แล้วกัน
น่าจะ EP ที่70กว่ามั้ง100กว่าด้วย โอเค นี่ฮะไข่ผึ้ง2อัน1 2 3วู้โอ้ คนภาคนับเร็ว นับช้าเกินโอ้นี่ไงได้เป็นผึ้งแบบอีกขั้นหนึ่งน่าจะเป็นผึ้งปีศาจได้แล้วเนาะทุกคน อีกนิดเดียว ผมไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะผึ้งปีศาจ devil อะไรนั่นนะ โอ้พี่ชาย ผมหิวฮะผมหิว ผมหิวฮะผมหิวผมหิวฮะผมหิวผมหิวฮะเฮ้ยทุกคนผมได้ผึ้งปีศาจแล้วแต่มันไม่ใช่ตัวผึ้งอะสิโอ้ บอกแล้วอย่าไปคาดหวังอะไรเจ้าสารสองพี่ชายเราผมจะได้แล้วนะ ผมต้องได้ผึ้งปีศาจให้ได้เลยที่มันไม่ใช่ไข่ผึ้ง โยโย่โอ้มันกดได้ประมาณ528ฮะ โอเค โอ้เมื่อไรผมจะอัปเกรดได้เนี่ย ขอเวลา3ชาติสามภพได้ไหมเอา โอ้ย ไม่เอาอัปเกรดก่อน อุ้ย อ้าวเต็มแล้วเหรออุ้ยเต็มแล้ว นั่นโนบอดี้อุ้ยผมได้ไข่ผึ้งมาอีกแล้ว ทุกคนผมจะใช้ไข่ผึ้งให้เป็นประโยชน์นะทุกคน เขาชาบะเชโชโช เขาชาบะเชโชเจ้า โอ้พี่ชายฮะผมได้ไข่ผึ้งนะโอ้ว้าวมาอีกแล้วเฮ้าดิโอ้ นี่ฮะ กำลังจะได้ไข่ผึ้งปีศาจแล้วทุกคน วู้ฮู้ ผมหมายถึงกำลังจะนะฮะไม่ใช่ได้แล้ว โอเค <sighs> เหนื่อยโอ้นี่ฮะจากนั้นก็กลายเป็น1 2 3กลายเป็นผึ้งตัวจริงแล้วฮะทุกคนใครเอาอะไรมาไม่คาดหวัง โอ้ยผมเนี่ยผมอัปเกรดแล้วแบบปูแอะ นี่ผมได้ไข่ผึ้งมาเยอะมากมาย ฮ่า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  ขอเวลาฟาร์มสัก3ชาติ3ภพได้ไหมเนี่ย <laughs> ผมพูด3ชาติ3ภพกี่รอบแล้วนะ แค่คอมเมนต์บอกอีกทีได้ไหม <laughs> โอ้มันน่าจะเยอะเกินไปสำหรับคำถามของผมนะครับ โอ้ว่าแต่ ไม่ต้องตอบก็ได้นะฮะ เพราะผมอาจจะไม่ได้เปิดคอมเมนต์เอาไว้ก็ได้นะฮะก็เป็นได้นะฮะ โอเค เอาสู้เอาผมมีผึ้งหลายตัวเอ้าผมหมายถึงไข่ผึ้งฮะ <laughs> โอ้ผมได้ไข่ผึ้งปีศาจโอ้ กดได้เท่าไหร่กดได้500กว่ามั้งผมไม่แน่ใจผมกดดูไม่ทัน โอ้ ผมเดินไปไหนเนี่ยทุกคน ผมเดินกลับมาแล้วฮะ โอ้
โอ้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 ทุกคนฮะ ตอนนี้ผมได้ ผึ้งงาน ผึ้งงานผมจะเรียกว่าผึ้งงานก็เราผึ้งใส่หมวก นี่ฮะทุกคนผมได้ตัวผึ้งมาแล้ว ผมก็จะ ผมนึกไม่ออก ผมลืมหน้าที่ตัวเอง นี่ฮะ ได้ไข่ผึ้งปีศาจมาแล้ว แล้วผมก็จะได้ ว้าว ผึ้งงานสองตัวต้องได้ผึ้งปีศาจเลยหรือเปล่านะ เย้ ทุกคนฮะผมได้ผึ้งปีศาจนี่ผมได้แบชมาด้วยวู้ฮู้เออคำแจ้งเตือนอย่าไปสนใจฮะ เย้ ใครเอาอะไรมาผมเนี่ย พี่ชายมันสุดยอดมากเลยนะ เฮ้ย โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะฮะบุยบุยเอออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอดูโรงงานตรงนั้นก่อน โอ้เขาเป็นหมูฮะทุกคนใช้สายตาของสล็อตอันพร่ามัวในการดูฮะทุกคน โอเค โอเค ผมขอแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมไม่รู้ว่าอันข้างล่างเนี่ยเป็นรูปเวลาเอาใช้จะทำอะไร ผมขออัปเกรดกันกัน ตื่นตัวเนี่ยทุกคนเขาแปลไทยแปลกๆโอเค บุยบุยเฮามีตัง 200,000 สำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ
ถ้างั้นสำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย